มาเป็นวัยใสใฝ่ดี มีคุณค่าในตัวเองกันเถอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
วัยใสคืออะไรเหรอคะ
วัยใสหมายถึงช่วงเวลาที่เรายังมีความสดใส มีความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ในชีวิต ช่วงวัยนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเอง ทั้งในด้านการเรียน การทำกิจกรรม และการค้นหาตัวตนของเรา แล้วใฝ่ดีคืออะไรเหรอคะ
การใฝ่ดีคือการตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำให้ตัวเองและโลกใบนี้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวัน การใฝ่ดีไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายสูง แต่ยังรวมถึงการมีวินัย ความอดทน และการไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก มีคุณค่าในตัวเองคืออะไรเหรอคะ
การมีคุณค่าในตัวเองหมายถึงการยอมรับและเคารพในความสามารถของตัวเอง การรู้จักคุณค่าของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเชื่อมั่นว่าทุกคนมีความพิเศษและมีคุณค่าในแบบของตัวเอง
แล้วเราจะเป็นวัยใสใฝ่ดี และมีคุณค่าในตัวเองได้อย่างไร
1. เปิดใจเรียนรู้ อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือการทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน การเรียนรู้จะช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น และมีความรู้ที่หลากหลาย
2. ตั้งเป้าหมายและมุ่งมั่น ตั้งเป้าหมายในชีวิต และพยายามทำให้ดีที่สุด เป้าหมายไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ขอให้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้และพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆ ความมุ่งมั่นจะนำเราไปสู่ความสำเร็จ
3. ให้ความสำคัญกับตัวเอง การดูแลสุขภาพกายและใจของเรา <laughs> ครูหนูลืม
กายและใจของ